สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง May Kanomwan อีกครั้งนะคะ วันนี้นี่เลยเปิดคลิปมากับบรรยากาศสวยๆนะคะ ของจังหวัดน่าน ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่วัดพระธาตุเขาน้อยคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยมานะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามในลักษณะที่ว่าเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เราจะสามารถเห็นจังหวัดน่านได้เป็นพื้นที่กว้างบริเวณกว้างเลยนะคะเดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูตรงนี้นะคะ เป็นพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน อ่านป้ายเก่งอีกแล้วนะคะ ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกนะซึ่งตรงนี้นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า จะมองเหมือนท่านก็มองเนาะเป็นเหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา ชาวเมืองน่านนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้เมืองน่านตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลย ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ได้แวะมา ถ่ายรูปตรงนี้ ดีงามมากค่ะดีงามมาก ที่นี่ปิด6โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา4โมงเย็น ก็โอเคใช้ได้นะคะ อาจจะมีแดดอยู่บ้าง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าไปไหนกันต่อค่ะ เอาละค่ะ ขอแวะมารีวิวที่พักรีสอร์ทที่เราพักกันครั้งนี้นิดนึงนะคะ ชื่อว่าบ้านลีลาวดีค่ะ ซึ่งก็ดีงามมากเลยในราคา 1,000 บาทต่อคืน รวมอาหารเช้าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนเป็นพูลวิลล่า นี่ตรงนี้ตรงกลางเลยก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ โอ้สวยเลย โอ้ยลมแรง โอ้สวยสวยสวยฝั่งที่พักฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือน garden view เป็นเหมือนบ้านแฝดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถจอดนี่ข้างๆที่พักของเราได้เลยนะคะ ก็ปลอดภัยดีเนาะเพราะว่าแบบ รถเราอยู่ใกล้ๆเราเลย มีห้องเยอะอยู่พอสมควรนะคะ เท่าที่ดูเลข อันนี้อะไรเนี่ย19 20 21 ไปจนถึงฝั่งโน้นนะคะ อุ้ยตรงนี้สวย แชะไปหนึ่ง นี่ พอมันเป็นแบบ Garden View เนาะก็จะเป็น บรรยากาศสีเขียวนะคะ สดชื่น ซึ่งวันนี้ลมแรง พอสมควรเลย ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ จะมีเป็นบึง ใหญ่ ๆ เดี๋ยวอาจจะออกไปถ่ายให้ทุกคนดูตอนเย็นๆอีกทีนึง ตอนนี้อาจจะแดดแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าทานอาหารก็น่าจะเป็น ประมาณแถวๆตรงนี้ นะ โอเค สวยเลยสวยเลย ยามเช้า บึง เป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะนะคะ ที่อยู่แถวที่พักนั่นเอง นี่ ก็จะมีเป็นทางเดินแล้วก็ทางจักรยานให้สามารถมาออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ เขาบอกทุกอย่างนะคะเนี่ยมีสัญลักษณ์มีอะไรบอกกระทั่งมานั่ง แต่อยู่ตรงไหนล่ะ อุ๊ย สะกดผิด อุ๊ปส์ ไปก่อน อาหารเช้า มีขนมด้วย ค่ะวันนี้นะคะก็พาทุกคนมาที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ นี่ก็คืออยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงในการปฏิสังขรณ์บูรณะปฏิสังขรณ์ให้สวยงามมากขึ้นนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสำหรับผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรพระธาตุเนาะจะประจำผู้ที่เกิดในปีนักษัตรเถาะนะปีเถาะนั่นเองนะคะว่าน้องกระต่าย เพราะฉะนั้นก็จะมีการตกแต่งก็ว่างี้การตกแต่งที่เป็นน้องกระต่ายนี่เยอะมากๆนะคะทุกคนดู เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่าภายในพระธาตุน่ะมีอะไรอย่างไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็เข้ามาที่ในตัวพระธาตุนะคะ นี่ตอนนี้ก็มีการบูรณะกันอยู่จริงๆด้วยเนาะข้างหน้าก็จะมีป้ายติดไว้เอาไว้นะคะ บอกว่าอาจจะใส่รองเท้ามาก็ได้นะคะ เขาก็ช่วงนี้เนื่องจากมีการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ แต่ก็แล้วแต่เลยจะใส่รองเท้าหรือว่าจะไม่ใส่รองเท้าก็ได้สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นพระเจ้าพระวิหารพระเจ้าทันใจแวะสักการะท่านสักนิดนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆนี่ตรงนี้น้องต่ายบอกว่ามีพระเจ้าล้านทองนะคะ เป็นพระพุทธรูปทองคำความเชื่อในการสักการะให้มีโชคมีลาภสมหวัง รวมไปถึงหลวงพ่ออุ่นเมือง พระประธานในพระวิหารหลวงปกป้องคุ้มครองรักษานะคะป่ะเราไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเรากันและด้วยแสงแดดที่แผดเผานะคะ ก็เลยต้องทำการ move ตัวเองอย่างรวดเร็วค่ะ คราวนี้มาอยู่ที่วัดมิ่งเมืองค่ะ มีเสาหลักเมืองจังหวัดน่านนะคะ ตอนนี้นะคะพาทุกคนมาที่ร้านกาแฟสักหนึ่งร้าน เพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมากนะคะ ก็เลยมาแวะร้านกาแฟสักร้าน ชื่อร้านว่า Voila Nirvana นี่เก๋ๆเลย บรรยากาศก็จะเป็นเอาเหมือนเอาบ้านเก่านะคะ เป็นบ้านนี่แหละ แล้วก็มาทำร้านกาแฟนะคะ ในส่วนของ ทุเรียนหนามสั้นเหล่านั้นนะคะ ก็น่าสนใจ เนาะโอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะ ค่ะพอตกตอนเย็นนะคะ เราก็จะไปกันที่ถนนคนเดินแถววัดภูมินทร์ค่ะ แน่นอนว่าเราก็จะไม่พลาดนะคะ ที่จะไปชมรูปของปู่ม่านย่าม่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะ มาให้ ว่าอะไรดี ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับรูปวาดตรงนี้ค่ะ น่ารักมากลองฟังกันดู จ้ะ ว่าไงเอ่ย
สวัสดีค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปู่ม่านและย่าม่านหรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลกปู่ม่านนะคะได้กระซิบรักว่ากับย่าม่านเอาไว้ว่า การพักน้องกูปีจากฝากเก็บไว้ในน้ำกะกว่าน้องจะเหน็บหนาวจากฝากเก็บไว้บนปืนอากรากลางหาวกะกัวหมอกเหมยจะซองดาวลงมาขาลุ่มจากฝากเก็บไว้ในวังควงคุ้มกะกัวเจ้ามาปาใส และจะหลุ่มนอกขบปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ในอกในใจขอตาจางปีนี้จากฮื้อมันไฮ อาเฮอาเฮ ยามปูปีรับแล้วสะดุ้งตื่นเววา หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า ความรักของพี่นี้ หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหากก็กลัวเมฆหมอกจะได้เดือนดาวลงมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้มก็กลัวเจ้ามือมาเจอและจะแย่งน้องของพี่ไป เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของเจ้าชายผู้นี้ ให้มันร้องไห้ รำพีรำพันหาน้องอันเป็นที่รัก ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายคลายคิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ก็พาทุกคนนะคะมาที่ถนนคนเดินวัดภูมินทร์นะคะ มาดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไร น่ากินบ้างคั่วแคไก่ยำขนุน ร้านผลไม้ต่างๆ โอ้ น่ากินน่ากิน ตอนที่มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนิดๆนะคะ แดดอาจจะยังไม่ร่มนะโอ้ปลาทูยักษ์ อุ้ยสับปะรด เราชอบสับปะรดด้วยโทษค่ะ โอ้จริงๆ เป็นถนนคนเดินที่ค่อนข้างยาวทีเดียวนะคะ น่าจะไปอีกพอสมควรเลย เดี๋ยวเราอาจจะได้แวะ วัดแวะอะไรต่างๆแถวๆนี้ด้วย ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ มีกระเป๋า มีเสื้อ ส่วนใหญ่เป็นผ้าเมือง นี่เลย โอ้ น่ารัก น่ารัก ชุดเมืองเจ้า
ก่อนเลยนะจ้าลูกตาลร้อยแก้วใหม่ๆเลยจ้า
อุ้ยพวงกุญแจน่ารัก เออ นี่น่ารักอ่ะ ไอ้เงียว พวงกุญแจไม้ นี่ น่ารักมาก อุ้ยนี่น่ารัก นี่ก็จะเป็นเสื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ น่ารักมากๆเลย โอ้ จริงๆของที่ถนนคนเดินที่นี่ก็ถือว่า น่าสนใจ น่าสนใจ ราคาก็โอเคเลย ตอนที่มาเนี่ยคิดว่าน่าจะค่อนข้าง ยังเช้าอยู่ยังเร็วอยู่นะคะ เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง เตรียมของวางของนะคะ อากาศอาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าอย่างน้อยเราหาที่จอดได้ไม่ยาก แต่ว่าถ้าเรามาช้ากว่านี้เนี่ย โอเค อาจจะเย็นกว่านี้ แต่ว่าก็อาจจะหาที่จอดยากขึ้นนะคะ ตัวตลาดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่หน้า วัดภูมินทร์เลย นี่ ทางเข้าวัดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาตรงนี้แล้วเนี่ย เก็บทั้ง2จุดเลยนะคะ ก็คือทั้งถนนคนเดินแล้วก็ทั้งที่วัดภูมินทร์ซึ่งเข้าใจว่า ถนนคนเดินเนี่ยเหมือนจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ นั่นเอง โอเค เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ครบรถเลยมีทั้งวัดเนาะแล้วก็มีที่พักนะคะรวมไปถึงถนนคนเดินคาเฟ่ด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่มาดูคลิปนี้จนจบเลยแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่น่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปไหนรอติดตามกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะไปก่อนบ๊ายบาย